สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะนาวดั้มซิ่งนะครับผม วันนี้พามาดูรถขุด ค่าย Sumitomo sh210-5 นะครับ ตัวนี้ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ของ Isuzu 4HK1X นะครับ 157.9 แรงม้าที่ 1,800 รอบต่อนาที 4 สูบเทอร์โบ common rail ครับตัวนี้ประหยัดน้ำมัน บุ้งกี๋อยู่ที่ 0.9 ลูกบาศก์เมตรนะครับ roller 7 ตัว carrier 2 ตัวนะครับ ใบ track กว้าง 80 เซน ปั๊มดูดน้ำมันแบบออโต้ มาคู่กับปั๊มคาวาซากิ K3V น้ำหนักอยู่ที่ 21 ตันกับอีก 100 กิโลนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ ยังสวยอยู่ครับ มาดูที่เจ้า Komatsu ครับ PC 200-8 MO นะครับ หรือว่า 8M0 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 6 สูบเทอร์โบ 148 แรงม้านะครับที่ 2,000 รอบ ตัวนี้เป็น roller 7 ตัว carrier 2 ตัว ใบ track 80 เซน บุ้งกี๋ที่ 0.9 ลูกบาศก์เมตรครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ มีตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ มีกล้องหลังนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 20 ตันกับอีก 500 กิโลนะครับ ดูความสวยของเขา ยังเปี้ยอยู่ครับ เดี๋ยวเราพามาดูกล้องหลัง นี่ครับ กล้องหลังสวยๆ ของเจ้า Komatsu มาต่อกับเจ้า kobelco SK200 Generation 10 หรือว่ารุ่น 10 แต่จะเรียกอีกชื่อก็คือ Mark 10 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Hino JO5E-TG 153 แรงม้าที่ 2,000 รอบนะครับ ปั๊มเป็น Kawasaki K5V นะครับ roller 7 ตัว carrier 2 ตัวครับ ใบ track กว้าง 80 เซน สวยครับสวย บุ้งกีอยู่ที่ 0.93 ลูกบาศก์เมตรนะครับ น้ำหนักของเขา 21 ตันกับอีก 600 กิโลครับ สำหรับเจ้า Mark 10 มีตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ และมีกล้องหลังด้วยครับ พาดูบั้นท้ายเขานะครับ นี่ครับกล้องหลัง โอ้โหสวยงามจริงๆ ล่าสุดเห็นช่องนาชาติเจริญทรัพย์นะครับ มีเจ้า SK210 ตัวนั้นเป็น 22 ตัน บุ้งกีที่ 1.1 คิวครับ มาดูตัวนี้ครับ เจ้า komatsu PC 200-8 M0 ตัวนี้เป็นรุ่นฉลองครบรอบ 60 ปีโคมัตสุนะครับ ตัวท็อปเหมือนกัน ก่อนจะไปเป็นรุ่น 10 นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเจ้า ติดกับรถบดนะครับ รถบดซาไกแต่ละคันยังใหม่อยู่ครับ ดูบูมอาร์มของเขา จอดสนิทนะครับ ช่วงนี้พายุเข้าครับ ถอยไม่ได้นะครับ 10 ล้อก็จอดกันละนาว มานึกว่าจะได้ดูรถทำงานนะครับ จอดสนิทเลย เป็นงานขุดลอกนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝูง10 ล้อกับเจ้า Mark 10 บูมยาวนะครับตัวนั้น เพิ่งเปิดหน้างานครับ แต่พายุเข้า ทีมงานต้องพักผ่อนกันครับเดี๋ยวเราจะอ้อมไปดูฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับ มีรถบดซาไกไอเนี่ยล้อเหล็กด้วย น่าจะบดอัด โอ้โห สวยงามครับแต่ละคัน โอ้โห เดี๋ยวจะพาไปมุมนู้นกันครับ เดี๋ยวตอนที่รถทำงานจะพาไปชมอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้พายุสงบก่อนครับ คนขับก็ต้องกลับบ้านไป พักผ่อนก่อนครับ เริ่มงานได้ค่อยว่ากันใหม่ โอ้โห มีแต่คันงามๆพี่น้อง ฝั่งนี้ก็เป็น เจ้า tractor แคทเทอร์พิลล่านะครับ โอ้โห สุดจัด เดี๋ยวจะพาไปดูเจ้าแพ็คคู่ Mark 10 และ M0 โอ้โห เละขนาดครับผม ติดรองเท้าหนักมาก จอดคู่เลยครับคู่นี้ โอ้โห ยังใหม่ๆอยู่นะครับ ชอบตรงที่มีตัวดามเฟรมด้วยนะครับ แพ็คคู่กันก่อนจะกลับบ้านครับ โอ้โห สวยจริงๆ ทำอะไรไม่ได้ครับ พายุเข้าช่วงนี้ก็ หยุดกันไปก่อน แทบจะทุกคันครับเป็นตัวท็อปหมดเลย มี ตัวดูดน้ำมันแบบออโต้กับกล้องหลังครับ ตัวนี้ยัง ใหม่ๆอยู่ครับ ฉลองครบรอบ 60 ปีโคมัตสุ สวยงามครับ Mark 10 นี่ก็สวยไม่แพ้กัน จระบียังไม่เลอะเลยครับ สุดจัด โอ้โห เดี๋ยวก็จะ กลับแล้วครับ ฝนเริ่มตกอีกแล้ว เดี๋ยวจะพามา ชมกันตอนที่เขาทำงานนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอต้อง กลับก่อนฝนเริ่มตกแล้ว เดี๋ยวพบกันใหม่สำหรับช่องมะนาวดั้มซิ่งนะครับฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดกับ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่ เจ้า ฝูงรถขุด Sumitomo Komatsu Kobelco นะครับ อำลาด้วยภาพนี้ครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ